สวัสดีครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เราก็ต้องมาปิดท้ายกันที่ราเมงก่อนนะครับ <laughs> กินมาอยู่นี่เกือบจะ 4-5 เดือนแล้วก็กินราเมงเป็นส่วนมากนะครับ แถมด้วยกุ้งเทมปุระนะครับ วันนี้มาปิดท้ายแบบจุกๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นราเมงใกล้ๆกับ City Hall นะครับ ผมมาทำเอกสารนะครับ เอกสารเพื่อเดินทางกลับนะครับผม พอทานเสร็จนะครับ ก็ออกมาทานกาแฟกันนะครับผมทานกาแฟแล้วก็ทาน ชาเขียวนะครับ ร้านใกล้ๆนี้นะครับ ใกล้ๆกับ City Hall ใกล้ๆกับราเมงนะครับ ผมมาทำเอกสารที่นี่เนื่องจากว่าผมเป็น นักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ ผมมาอยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับผมก็เวลาจะเข้าจะออกก็ต้องมาดำเนินเอกสารในที่นี่นะครับถ้าบ้านเราก็คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ว่าการอำเภอหรือว่าที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็พอดำเนินเอกสารเสร็จนะครับ ก็พากันออกมากินราเมงกับเพื่อนๆ แล้วก็มาต่อด้วยกาแฟนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวให้สุดๆเลยนะครับ ทั้งวันเลยจะไปไหนบ้างก็คอยมาดูกันเลยนะครับผม สำหรับคนที่มาเรียนที่นี่นะครับ ต้องเตรียมเอกสารมาดีๆเลยนะครับผม <laughs> ใช้เอกสารเยอะมาก จากนั้นนะครับ เราก็มาซื้อของฝากนะครับ ที่ตึกม่วงนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็นตึกม่วงแห่งอูเอโนะนะครับ หรือว่าชื่อว่าตึก TAKEYA นะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนไทยเลยนะครับ ที่มาเที่ยวในโตเกียวนะครับผม ซึ่ง ตึกนี้ตั้งอยู่ในเขตอูเอโนะนะครับ คนไทยรู้จักมา จนติดปากกันแล้วว่าตึกม่วงตึกม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตึกนี้เป็นร้านขายของมากมายหลากหลายชนิดนะครับสากกระเบือยันเรือรบนะครับ หาของกินของใช้ไปฝากเป็นที่ระลึกนะครับ ต้องมาตึกนี้นะครับ ตึก TAKEYA นะครับ ถามว่า กลุ่มตึกสีม่วงนี้มีประมาณกี่ตึกมี8ตึกนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นโซนเครื่องสำอางเครื่องใช้อาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมบอกไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เดินทางมาง่ายนะครับ จากโตเกียวเราก็มาลงที่สถานีโอโจคาจิมาจินะครับผมโดยข้างๆยังเป็นตึกแล้วก็เป็นสวน อูเอโนะนะครับ เราสามารถมาเที่ยวได้นะครับ เวลาเปิดก็ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับผม เที่ยวกันทั้งวันแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่หอพักที่มหาลัยนะครับ แล้วก็จะมาเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะเก็บของเตรียมกลับบ้านนะครับ แล้วก็จะพามาชม สะพานนะครับ สะพานหลังมหาวิทยาลัยนะครับ ไปเที่ยวแต่ที่อื่นแต่ว่าไม่ค่อยได้มาเที่ยวที่นี่เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆเองคือหลังมหาลัยเลย อันนี้ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สวยมากเลยนะครับ ผมอยู่ จนช่วงเช้าจนเย็นนะครับเนี่ยครับ ถึงช่วงเย็นเลย ก็จะดูไฟดูเพื่อที่จะเก็บความประทับใจไว้ในครั้งหนึ่งเคยมาเรียนที่นี่นะครับ ที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวนะครับผม ก็รู้สึกว่าก็ใจหายเหมือนกันนะครับผมจะได้กลับไปที่ประเทศไทยแล้วตอนมาคืออยากกลับแต่ตอนกลับแต่ไม่อยากกลับนะครับผมว่าอาจจะชินที่นี่แล้วนะครับญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ ความสะอาดนี่มาที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ความเป็นระเบียบนะครับสุดยอดมากนะครับอาหารการกินก็อร่อยนะครับ ผู้คนก็ถามว่านิสัยน่ารักนะครับมีความเป็นระเบียบนี่คือสุดยอดเลยนะครับผม สำหรับบรรยากาศค่ำคืนนี้ก็สวยงามไหมครับอันนี้เป็นสะพานหลังมหาวิทยาลัยนะครับผมปั่นจักรยานออกมาเที่ยวเป็นวันสุดท้าย <laughs> ปั่นออกมาเองอาบน้ำเสร็จแล้วก็ปั่นออกมาเที่ยวนะครับเมื่อจะมาเก็บรูปไว้เป็นความทรงจำนะครับ และแล้วก็มาถึงแล้วนะครับตอนเช้าเราก็มาที่สนามบินฮาเนดะนะครับเตรียมตัวกลับประเทศไทยนะครับผมไม่ได้ไป สนามบิน นาริตะนะครับเพราะมันไกลจากโตเกียวนะครับผมก็เลยมาขึ้นที่สนามบินฮาเนดะนะครับฮาเนดะก็เปรียบเสมือนสนามบินดอนเมืองนะครับแต่ถ้าเป็นนาริตะก็จะเป็นเหมือนสุวรรณภูมินะครับก็จะไกลออกไปหน่อยนะครับผม จากนั้นเราก็พอมาถึงนะครับอันนี้เพื่อนมาส่งนะครับอาจารย์ให้เพื่อนมาส่ง <laughs> กลัวหลงทางหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็มาดูแบบ มาดูแมปมาดูตารางการเดินทางนะครับว่าออกตอนไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะถ่าย คลิปไว้เป็นที่ระลึกนะครับเป็นเรื่องระลึกนะครับครั้งหนึ่งเคยมาที่ญี่ปุ่น แต่ว่าถ้ามีโอกาสนี้จะกลับมาเที่ยวอีกแน่นอนนะครับผมสำหรับสนามบินฮาเนดะนะครับอยู่ห่างจากโตเกียวประมาณ15กิโลเมตรนะครับทำให้เราสามารถเดินทางมาได้อย่างรวดเร็วนะครับผม เราสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายโตเกียวโมโนเรลนะครับสำหรับ ต่อรถไฟฟ้าใต้ดินสาย JR นะครับแล้วก็มาหรือมาที่ เคลเกกิไลน์นะครับผมสำหรับต่อไฟฟ้าใต้ดินนะครับผม สำหรับสนามบินนะครับก็จะมี3อาคารผู้โดยสารนะครับก็จะมีบินในประเทศบินในต่างประเทศและในต่างประเทศและก็บินในต่างประเทศเลยนะครับผมเหมือนคล้ายๆกับบ้านเรานะครับเหมือนสนามบินที่ดอนเมืองก็จะมี เดินทางภายในประเทศเดินทางต่างประเทศนะครับอันนี้ผมก็มาเดินเล่นนะครับระหว่าง รอเช็คอินนะครับผมเพราะว่ายังไม่เปิดให้เช็คอินนะครับก็จะมาชมเครื่องบินมาอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายคลิปไว้เก็บเป็นที่ระลึกนะครับวันนี้เราจะกลับด้วยสายการบิน Japan Airlines นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นมาบนเครื่องแล้วแป๊บๆนะครับอันนี้ก็เช็คอินแล้วก็ขึ้นมาบนเครื่องเตรียมบินแล้วนะครับคิดถึงประเทศไทยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นการ รอผู้โดยสารนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับผม อันนี้ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับสำหรับ ค่าโดยสารและรายละเอียด ของการเดินทางจากโตเกียวมาสนามบินนะครับผมจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้พูดรายละเอียดพร้อมไหมครับอันนี้พร้อมแล้วปิดแมสเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็จะ bye bye โตเกียวนะครับผมญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นสนามบินฮาเนดะนะครับ เจอกันใหม่นะครับ แอบคิดถึงนะครับผม อันนี้ก็เครื่องก็ขึ้นแล้วนะครับผม อันนี้บรรยากาศที่ข้างล่างก็คือ โตเกียวนะครับผมเนี่ยครับ อันนี้ ถ่ายแบบสวยๆมาฝากกันนะครับผม ข้างล่างคือโตเกียวนะครับ ก็จะใช้เวลาบินประมาณ 6-7 ชั่วโมงก็จะมาถึงประเทศไทยนะครับผม สำหรับอาหารบนเครื่องก็อร่อยไหมครับ อร่อยครับ <laughs> เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าก็มีออกไทยนิดๆ พวกสลัดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของไทย แล้วก็ อาหารบางชนิดก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ผมเป็นความร่วมมือไทยกับญี่ปุ่น แล้วก็มีไอติมนะครับ ปิดท้ายของหวานนะครับ กินแล้วก็จะนอนงีบไปนิดนึง งีบไปงีบมาอ้าวถึงไทยแล้วแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ก็กำลังจะ landing แล้วนะครับ เครื่องจะ landing แล้ว อันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นปทุมธานีนะครับ ถ้ามองไปข้างล่างถ้าจำไม่ผิด ถ้าดูจาก map นะครับผม ก็จริงๆถามว่าคิดถึงญี่ปุ่นไหมก็คิดถึง ถามว่าคิดถึงไทยไหมก็คิดถึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับไปเยี่ยมใหม่นะครับ ญี่ปุ่น อันนี้เป็นภาพสวยๆมาฝากนะครับ จะ landing แล้วนะครับผม landing เรียบร้อยนะครับ อันนี้สนามบินดอนเมืองนะครับผม วันนี้มีแม่กับพ่อมารับนะครับผมกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ ตอนไปก็คิดถึง ตอนมาก็แอบตื่นเต้นนะครับผม ตื่นเต้นเหมือนตอนไปอเมริกาเลยครับ ไปอยู่นานไงครับ ก็กลับมาก็จะคิดถึงเป็นพิเศษนิดนึงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอเอาไว้เท่านี้นะครับ ผมปิดทริปสำหรับทริปญี่ปุ่นนะครับ ไปอยู่ 4-5 เดือนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ในประเทศไทยครับ